เปิดผลโหวตมติพิธาของบรู๊ค ดนุพร สามีกบสุวนันท์เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่คนไทยให้ความสนใจกันทั้งประเทศเลยทีเดียว จากกรณีที่มีการรายงานผลโหวตเลือกนายทิมพิธา เพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งโดยผลปรากฏว่าเห็นชอบ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียง และงดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียง ซึ่งเสียงเห็นชอบไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก ทำให้คุณทิมพิธาไม่ได้รับเลือกให้เป็นนายกคนที่ สามสิบ ในตอนนี้ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่ามีทางด้านคุณบรู๊ค ดนุพร ปุณณกันต์ สามีของนางเอกชื่อดังอย่างคุณกบสุวนันท์ ปุณณกันต์ เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีรายชื่อเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สสแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ลำดับที่ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ โดยคุณบรู๊ค ดนุพร ได้ลงมติโหวตนายกเห็นชอบ